สมมุติฐานที่ว่าพี่อยู่พรรคหนึ่งน้องอยู่อีกพรรคหนึ่งหรือว่าลูกอยู่พรรคฝ่ายค้านพ่ออยู่พรรคฝ่ายรัฐบาลสามีอยู่ค่ายสีแดงภรรยาอยู่ค่ายสีน้ำเงินมาจากความเห็นทางการเมืองนะคะแต่ตอนนี้วันนี้สมมติฐานที่ว่านั้นน่าจะเป็นเพราะเจตนากระจายความเสี่ยงทางการเมืองค่ะในคำยืนยันไม่มีเลือดไหลออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะก็มีข้อสังเกตผ่านข้อความนายอดิศรเพียงเกตสมาชิกระดับอาวุโสของพรรคเพื่อไทยค่ะโพสต์เฟซบุ๊กแม้สาระสำคัญจะพยายามสื่อสารว่าเลือดจากเพื่อไทยหยุดไหลแล้วแต่ในข้อความอ้างอิงถึงพ่อไปลูกอยู่เพื่อสืบรู้ความเป็นไปค่ะค่ะเหตุผลหนึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการกระจายความเสี่ยงทางการเมืองนะคะไม่พ่อก็ลูกไม่สามีก็ภรรยาหรือไม่เป็นพี่ก็น่าจะเป็นน้องนะคะที่มีตำแหน่งสสค่ะเพราะว่าเป็นบ้านใหญ่ทางการเมืองเป็นตระกูลใหญ่การเมืองในพื้นที่ค่ะแต่อีกเหตุผลหนึ่งที่จะต้องย้ายค่ายเลือกสังกัดอาจจะเกี่ยวข้องกับความลงตัวทางการเมืองด้วยค่ะ ความลงตัวที่ว่าก็คือพรรคคือพื้นที่เขตเลือกตั้งและก็ท่ามกลางการขยับขยายทางการเมืองที่ว่านี้ก็คงไม่ผิดนะคะถ้าจะบอกว่าพรรคฝ่ายรัฐบาลเพลี่ยงพล้ำกลายเป็นฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยกำลังเผชิญมรสุมปัญหาที่ว่านี้มากที่สุดค่ะจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองว่าเป็นปกติทางการเมืองก่อนการเลือกตั้งที่จะต้องสร้างโอกาสหรือความอยู่รอดทางการเมืองค่ะ
เป็นกลยุทธ์การถ่างขาครับเหยียบเรือสองแคมนะครับว่าคือเพื่อบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นแล้วก็การเสริมสร้างโอกาสให้ตัวเองในการอยู่รอดทางการเมืองของตระกูลทางการเมืองสมัยนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นการปรับตัวและขณะเดียวกันคือ การรักษาโอกาสของตัวเองในทางการเมืองและทายาทเป็นเรื่องปกติครับอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ก็คือทำอย่างนี้กันมาหลายสองสามการเลือกตั้งหลังเราก็เห็นสภาพนี้มาตลอดเพียงแต่ว่ารอบนี้การบ่งชัดเนี่ยนะครับมันก็มีผลนะตอนนั้นจิตวิทยาคือมวลชนในพื้นที่ว่าอยากให้ย้ายหรืออยากไม่ให้ย้าย
ค่ะนักวิชาการมองว่าการที่จะหยุดยั้งกรณีนี้ได้อย่างแรกพรรคเพื่อไทยต้องหยุดเลือดไหลออกให้ได้นะคะแล้วก็ให้บทบาทสำคัญกับแกนนำรุ่นใหญ่สร้างแบรนด์ของตัวเองพูดคุยเรื่องนโยบายให้ชัดเจนปักหมุดการเลือกตั้งให้แน่นอนนะคะสิ่งสำคัญคือต้องทบทวนความผิดพลาดในอดีตเพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตค่ะ